ถ้ายามจะว่าต้องหยุด หยุด ยาม หยุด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 ก่อน คือยามดุมากนะกำลังเมาท์ยามมันๆอยู่เลย หรือว่ายามตัดสัญญาณ
หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
ทุกคน เดี๋ยวเรามานะ เราไปบอกแก๊ปก่อน แก๊ปด่าแล้วมั้งเนี่ยแป๊บนึงนะทุกคนรอก่อน <laughs> ฉันลืม ทุกคนโมบายยังไม่ได้สั่งเฮ้ย3 ทุ่มแล้วอะมันเกิน4 ทุ่มยามจะว่าเรา กลัวเฮ้ยลืมสั่งข้าวอะลืมสั่งข้าวอะฉันลืมสั่งข้าว พี่แก๊ปจะไม่ว่าน้อง พี่แก๊ปจะเป็นคนดี เพราะว่าพี่แก๊ป24 ชั่วโมง แต่ว่าคนที่ว่าคือยาม ยามที่หอดุมาก ฉันจะได้กินข้าวไหม ฉันลืมสั่งภาพไม่ตรงเหรอ กลับมาแล้ว คือยามดุมากนะ แอบเมายาม ยามดุ ยามคะถ้ายามไม่ให้หนูวันนี้ หนูไม่มีข้าวกินแล้วนะคะ <laughs> กินเยอะๆเลยนะ ได้เลย คืออยากอ้วนอะแต่ไม่อยากมีพุงอะทุกคน หรือว่าเราต้องออกกำลังกาย แต่ความขี้เกียจมันแบบมันครอบงำอะทำไงอะสั่งไก่เกาหลี <laughs> กินกับมาม่าเผ็ดเกาหลี อร่อยเยอะอ๋อ แบ่งยามกินด้วยเหรอ เดี๋ยวก็จะไม่ดุถ้ายามแบบ นี่คุณเอาของกินมาฟาดผมเหรอ อย่างงี้ทำไงอะไม่ได้อะ <laughs> ถ้ายามจะว่าต้องหยุด หยุด ยาม หยุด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 ก่อนส่งเลขบัญชีมา เดี๋ยวโอนให้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาดีกว่าเอานี้ดีกว่าอยากกินอะไร เดี๋ยวสั่งให้ไม่บอกใคร <laughs> สินบนปะเดี๋ยวเฝ้าให้ไหม เดี๋ยวเป็นคนเฝ้าไหมเป็นคนเฝ้ายามเป็นเดี๋ยวเป็นยามแทนให้ไหมวันหนึ่งอย่างนี้ไหมยามก็คงจะแบบวู้ฮู้ไอเด็กเนี่ยต่อยเด็กไม่ดูอ่ะชึกชึกชึกร้องเพลงให้ยามฟัง พูดอย่างยามยังไม่พูดกับเราเลย <laughs> ร้องเพลงให้ฟังแล้วยามจะฟังไหมเนี่ยตลกมากทุกคนแบบว่าซ่านว่าซ่านอุ๊ยทุกคนแก๊ปทักมาแป๊บนึงนะ มาแล้ว แอปมันไม่ได้พังแต่ว่าโมบายออกไปข้างนอกมา มันเลยแบบ delay คาราบาวให้นะยามหนึ่งขวด <laughs> บอกว่าอะไรอ่ะ ยามคะกินแล้วมันจะแบบ <laughs> ตลกมากเลยอ่ะกำลังเมาท์ยามมันๆอยู่เลย หรือว่า ยามตัดสัญญาณ <laughs> หรือว่ายามตัดสัญญาณเรา ใช่ไหม <laughs> หยอกหยอกไม่ใช่ ใช่ ยามแบบ เฮ้ยไอเด็กคนนี้มันเมาเรา ไม่ต้องกินแล้วไก่เกาหลีเนี่ย สรุปก็คือไม่ได้เป็นที่เน็ตไม่ได้เป็นที่อะไรเลย คือโมบายอะออกจากแอปไปเว้ยมันก็เลยแบบ delay อะไรอย่างงี้ <laughs> พี่ยามเป็นแฟนคลับด้วยหรือเปล่า <laughs> จะเมายามอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> จะเมาส์ยาวอีกเรื่องหนึ่งคือพี่แก้วอ่ะเขาก็จะขับรถใช่ไหมคะเขาจะเอารถมาจอดที่หอและยามอ่ะก็ชอบมาแบบมาดุพี่แก้วอะ <laughs> ว่าแบบขับรถแบบเหมือนจะแบบถอยรถเข้าที่คือพี่แก้วก็ขับเก่งในระดับหนึ่งเลยนะแบบเขาโตแล้วอะอายุเยอะแล้วก็ขับเป็นเชี่ยวชาญแล้วอะแต่เหมือนเขายังไม่ระมัดยังแบบไม่ไว้ใจพี่แก้ว <laughs> เขาแบบเขาจะเดินมาแบบตรงหรือยังปิดไอ้นี่หรือเปล่า เหมือนด้วยความเป็นห่วงอะแต่ว่าสำเนียงเขาอาจจะดูแบบดุๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเราอะนั่งรถกันกับพี่แก้วมีพี่แก้วมีหนูมีพี่น้ำหนึ่งแล้วก็พี่ปูเป้คือนั่งอยู่ในรถแล้วแบบกำลังจะจอดแล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวสักพักอะยามมันจะเดินมา <laughs> แล้วสรุปยามก็เดินมาจริงๆเดินมาทุกรอบที่แบบที่พี่แก้วจะถอยรถยามก็จะแบบจะเดินมาแล้วก็จะแบบตรงหรือยังอะฮะมันไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยแบบดุๆอ่ะแล้วพี่แก้วบอกว่าโกรธอะไรฉันมิเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบโกรธอะไรพี่ปะวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมยามดูดุจัง คือยามเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ดุแต่ว่าเขาดูสำเนียงตลกตลกโหดๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วคือเราโคตรตลกคือแบบโบ๊ะบ๊ะมากนั่งกันอยู่ในรถแบบเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวอีก3 วินาทีเดี๋ยวยามแม่งจะเดินมา3 2 1เดินมาจริงๆ แบบอาจจะไม่ไว้ใจเพราะว่าแบบเป็นผู้หญิงขับอะไรอย่างงี้ด้วยเปล่า นั่นแหละแล้วทีนี้โมบายก็ไปเล่าให้แม่ฟังว่าแบบเนี่ยยามดุเนาะแม่เนี่ยเขาชอบแบบบอกอย่างงี้กับพี่แก้วอย่างเงี้ยพี่แก้วเลยบอกว่ายามอาจจะชอบพี่แก้วหรือเปล่าแบบโอชิครับอะไรอย่างงี้อาจจะแบบโอชิพี่แก้วหรือเปล่าก็เลยบอก <laughs> ก็เลยแบบชอบชวนคุยใช่ไหมถ้าเป็นแบบยามอาจจะซึนอะยามอาจจะแบบโอชิครับกับพี่แก้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยชอบเดินมาแบบ <laughs> ก็เลยชอบเดินมาแบบถอยรถดีหรือยังอะไรอย่างนี้ แน่ๆเลยยามเจอกันเจอกัน <laughs> หนูว่าเคยทะเลาะกับเขาครั้งหนึ่ง <laughs> แบบเปียลาวาเนี่ยแหละเกิดเพราะเปียลาวาคือเขาอาจจะไม่รู้จักคำว่าเปียลาวาอันแรกหนูแล้วทีนั้นตอนนั้นเหมือนติดต่อแก๊ปว่าโอเคอยู่ข้างนอกอยู่นอกหอมันต้องเปิดประตูรั้วเข้าไปยามเขาก็จะเป็นคนรับให้ตอนกลางคืนใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยมันเขาอะไม่มาสักทีก็เลยงงว่าเขาอาจจะแบบไปผิดบ้านหรือเปล่าก็เลยบอกว่าพี่คะออกไปดูให้ได้ไหมคะแบบว่าเขาอาจจะอยู่ข้างนอกแบบอาจจะไม่ได้กดออดแต่แบบอยู่ข้างนอกไม่ได้กดออดอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกเอาอะไรเอาเปี๊ยะลาวาค่ะเขามาแล้วเหรอมาแล้วค่ะเขาก็เดินไปเอาอะไรเนี่ยจะเอาอะไรเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาเปี๊ยะลาวาแต่ทีนี้หนูแล้วเขาอ่ะไม่ยอมเดินไปสักทีเขาไม่ยอมเดินไปสักทีแล้วแก๊ปอ่ะทักท้วงมาแล้วว่าแบบคุณอยู่ไหนอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องออกตอนนี้แล้วเหมือนรถอ่ะมันมาพอดีเหมือนรถมันก็เข้าเข้าออกออกแล้วเขาก็โบกรถอยู่อะไรเงี้ยแล้วเนี่ยก็เลยแบบว่าไอ้นี่ก็เร่งไอ้นั่นก็เร่งก็เลยจะเดินออกไปเอาเองที่เขาบอกว่าไม่ต้องออกจะเอาอะไรนี่ก็แบบเอาเปียลาวาง <laughs> กูจะเอาเปียลาวา ขออภัยในความยาวผมจะเอาเปียลาวาถามกี่รอบแล้วเดี๋ยวบอกว่าเอาจะเอาเปียลาวาแต่ เอออันนี้คือเรื่องแรกเรื่องที่สองเหตุเกิดที่เปียลาวาอีกแล้วมันจะมีของที่วางไว้บนชั้นใช่ปะแล้วเปียลาวาหนูไม่อยู่เว้ยหนูก็เลยบอกว่า ยามคะมีเปียลาวาอยู่ไหมคะเขาบอกว่ามาแล้วเหรอเห็นมันบอกถึงแล้วอะค่ะไม่รู้ว่าเขาเอามาให้หรือยังหรือว่าแบบอยู่หน้าหออะไรเงี้ยเขาก็เดินไปเอาอะไรนะเปียลาวา เปียลาวาอันนี้สงบสติอารมณ์ตัวเองแล้วนะเปียลาวาคิดในใจก็บอกไปแล้วว่าเอาเปียลาวา จะให้พูดอะไรอีก เขาอาจจะไม่รู้จักเปียลาวา ก็เลยเขาน่าจะบอกขนมต้องบอกขนมแต่ถ้าพูดขนมอะแล้วถ้ารถมันมาหลายๆคันอะยามก็จะไม่รู้ใช่ปะเราก็เลยต้องบอกว่าเปียลาวายามจะได้รู้ว่ามันคือเปียลาวา หนูว่าแบบอันนี้คือไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะแต่เขาอาจจะแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วแบบโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องไปอะไรกับใครเขานะเขาเป็นคนใจดีนะเขาแบบบางครั้งเขาก็ใจดีนะยามคนเนี้ยแบบเขาชอบดัตตินนะบอกว่าเวลาแม่จะมารับใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะเปิดประตูให้บอกอ่ะจำไอ้หมาตัวนี้ได้แบบนี้ เขาก็น่ารักดีแต่เขาแค่ซึนเดเละนะคะยามคนนี้ค่อนข้างที่จะซึนเดเละนิดนึงคือวันก็คิดว่าอยู่คนเดียวแล้วแบบหรือว่าเราอ่ะไม่ถูกกับยามคนเดียววะอะไรอย่างนี้สักพักเจอเรื่องพี่แก้วไปก็เลยเก็ตละอ้อเขาเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเลยเหนื่อยแทนแบบ เปียลาวาจะเดินไปเอาเปียลาวาไงอย่าดุอย่าดุได้ไหม <laughs> อย่าดุได้ไหม <laughs> คลิปลุกในหน้าที่ อันนี้ก็ ไม่แน่อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ในการคีปลุกเขาทำหน้าที่ที่ดีนะคะใช่ใช่ใช่ <laughs> ล่าสุดพี่เป้อะสั่งเกินเวลากำหนดใช่ไหมคะแบบเกินไปนิดเดียวอะยามบอก บิงซูบิงซูอันนี้ไม่ใช่เปียลาวาแล้วเป็นบิงซูมันเกินเวลาแล้วค่อยมาเอาพรุ่งนี้ตอน7 โมงนะแล้วก็เอาไปเลยพี่เป้บอกเอา บิงซูบิงซูข้าพเจ้าบิงซูเอาตอนเช้าเอ๊ะมันจะละลายไหมเอ๊ะ อ๋อมีตู้เย็นแหละ <laughs> หาไม่ไหวแค่เปียลาวาแค่เปียลาวาเองทำไมต้องดุทำไมต้องดุกันด้วย <laughs> บิงซูใช่บิงซูเอาพรุ่งนี้เช้าบิงซูเอาพรุ่งนี้เช้า บิงซู แล้วมันไม่ละลาย <laughs> อ๋อเขาอาจจะมีตู้เย็นเขามีตู้เย็น <laughs> ยามคือเขาแบบเขาได้กฎมาไงว่าต้องห้ามสั่งเกินเวลานี้ช่วงนี้อะไรเงี้ยเราก็เข้าใจเขาเพราะว่าเด็กเราเนี่ยกินเยอะมากคนนึงนี่ประมาณ 3 4 5 อย่างสรุปได้บิงซูมันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าได้ corn dog ที่มันเป็นแบบไส้กรอกแต่ว่าบิงซูก็ยังไม่เห็นอยู่เหมือนกันน่าจะฉันว่ายามไม่รู้จักบิงซู <laughs> ไม่ใช่ไม่รู้จักไม่รู้ว่าอันนั้นคือบิงซูเขาก็ต้องเอามาให้ไม่รู้เหมือนกันอาจจะอยู่ในตู้เย็นอาจจะอยู่ในตู้เย็นนะยามอาจจะดูไลฟ์อยู่เป็นได้กลัวนะ เคยมีช่วงหนึ่งที่แบบพวกหนูอะกลับมาดึกใช่ปะแล้วแบบเขาก็ห้ามกลับเกินเวลานิดๆแล้วเราก็เกินเวลาสักหน่อยอะก็แบบนิดนึงอะเนาะไปเที่ยวอะไรมาแล้วแบบนั่งรถพี่แก้วแล้วพี่แก้วอะ <laughs> ชอบให้หนูไปเป็นคนกดออดด้วยแบบว่าโมบายไปบอกให้เขาเปิดหน่อยแล้วโมบายอะด้วยความโมบายอะบีบแตรก็ได้มั้งพี่ <laughs> ไม่กล้าลงไป กลัวยามดุ <laughs> กลัวยามเออนั่นแหละไปบอกเขาโอเคโอเคแล้วก็เดินเดินไปแล้วก็เปิดประตู แล้วก็กลับเข้ามานั่งรถ <laughs> เขาก็คงเห็นแล้วแหละว่าแบบเห็นรถมาต้องเปิดประตูแล้วแหละอะไรเงี้ยตลกมากเหตุเกิดที่เปียลาวะ <laughs> ยิ้ม หรือว่าพวกเรากลับดึกเงี้ยอ่ะพร้อมเลยนะพร้อมใจกันกดออดแล้วนะตื้อดึงเปิดประตูมาอีด สวัสดีค่ะ แล้วก็เดิน ยิ้มความยิ้มความน่ารักของเรายามต้องโดนเราตกบ้างแหละเอาจริง <laughs> เราต้องยิ้มไปก่อนน่ารักเท่านั้นที่ครองโลก <laughs> ยิ้มให้ก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายประมาณนั้น อุ้ยจะ4 ทุ่มแล้วเนี่ยอ๋อมาแล้วแกมาแล้วเย้ ไม่เกิน4 ทุ่มนะฮะไม่อย่างนั้นไก่จะไปอยู่ในช่องฟิตแน่นอน <laughs> หน้ายามเหมือนอาจารย์มหาลัยหนึ่งจริงเหรอเคยเห็นยามเหรอหน้าเหมือนไหมเหรอเหมือนครูในห้องปกครองอะหน้ายามคนนั้นแบบห้องปกครองครูปกครองคนนั้นกับยามคนนี้หน้าคือแบบ flashback เลยอะแบบ
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้และที่ว่ามันจะมีปฏิดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสร้างมันไปเธอเบลอไปจานเยอะมาระวัง